มาต่อใน อี พี ที่สองนะครับ อี พี แรกนั้นก็โทรศัพท์มากระตันหันนะครับ คำว่าปรินิพพานนั้นเป็นคำที่เรียกคนที่เสียชีวิตนะครับแต่ว่าปรินิพพานแปลว่าปริแปลว่ารอบนะครับนิพพานแปลว่าดับคือผู้ที่ดับสิ้นกิเลสโดยรอบเรียกว่าผู้ปรินิพพานเพราะฉะนั้นจึงเรียกองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อล่วงลับดับขันธ์เรียกว่าดับขันธปรินิพพานนะครับก็คือว่าคนเรานั้นตายนั่นก็มีหลายประการนะครับบางคนตายในขณะที่จิตฟุ้งซ่าน ตายตาไม่หลับเรียกว่าตายตาค้างก็มี ตายด้วยการทรมานก็มีตายโหงก็มีนะครับหรือว่าตายด้วย ในขณะที่ ความวุ่นวายเกิดขึ้นก็มีแต่บางคนนั่นตายด้วยความสงบนิ่ง ตายด้วยจิตสงบตายด้วยจิตตั้งมั่น ตายด้วยจิตไม่กระวนกระวาย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าพูดอย่างภาษาชาวบ้านคือตาย โดยการดับกิเลสโดยรอบ จึงเรียกว่าดับขันธปรินิพพานนะครับเมื่อพระองค์ดับขันธปรินิพพาน ในวันวิสาขบูชา นะครับเมื่อครบรอบหนึ่งปีในวันวิสาขบูชา ก็เรียกพศหนึ่งจนกระทั่งนี่นะครับจะถึง วันวิสาขบูชาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่ก็คือพระพุทธองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพานได้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เรียกเมื่อพระองค์ ดับขันธปรินิพพานแล้วเนี่ยครับ พระ มหาเถระในยุคนั้นนะครับซึ่งมีพระมหากัสสปะเถระ นะครับได้ ฟัง คำจ้วงจาบของพระภิกษุรูปหนึ่งเรียกว่า สุภัทวุฒิบรรพชิตคือชื่อว่าพระสุภัททะแต่บวชตอนแก่ไม่ได้ศึกษาอะไร แล้วก็มีพูดขึ้นมาว่า พระองค์เนี่ยปรินิพพานน่ะดีละต่อไปเราจะทำอะไรก็ทำได้ ไม่ต้องกังวลกระวายไม่ต้องมีใครมาชี้แนะว่าต้องทำอย่างนี้ควรเว้นอย่างนั้น นี่นะครับ พระมหากัสสปะเถระท่านเป็นพระอรหันตขีณาสพ ดับสิ้นกิเลสแล้วนะครับ ท่านได้ฟังก็เกิดความสลดใจว่า พระพุทธองค์ยังแต่ดับขันธปรินิพพานได้ยังไม่ถึงเจ็ดวันเลย ยังมีพระภิกษุ ปุถุชนจ้วงจับได้ขนาดนี้นะครับพระองค์จึงปรารภที่จะสังคายนาพระธรรมวินัยจัดเป็นหมวดหมวดหมวด โดยมุขปาฐะคือเป็นการสังคายนาร้อยกอง ก็คือการสวดในสมัยในยุคนั้นยังไม่มีการจดบันทึกในโบราณนะครับ จดบันทึกเป็นตัวอักษรนั้นมีในสังคายนาครั้งที่สามนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ยกตัวอย่างพูดมาถึงเฉพาะพระพุทธศาสนาในประเทศไทยซึ่งกระผมจะกล่าวถึงว่า พระพุทธศาสนาในประเทศไทยนั้นเข้ามาสู่ประเทศไทยเราเมื่อพุทธศักราช สองร้อยสามสิบหก นะครับคือ สองพัน กว่าปีล่วงมาแล้วนี่นะฮะแล้วก็ตั้งมั่นนานอยู่ถึงปัจจุบันนี้ นะครับแล้วก็ พระศาสนาที่อยู่ในประเทศไทยมานี้นะครับก็ในปัจจุบัน ที่ผมต้องมาพูดเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเห็นว่าในยุคปัจจุบันนั้นนะครับได้มี ผู้ที่อ้างตนเป็นผู้วิเศษเป็นจำนวนมากมายในยุคสื่อ เรียกว่า Thailand สี่จุดศูนย์ ความรู้บนฐานเทคโนโลยี ซึ่งเทคโนโลยีหรือสื่อสารนี้นะครับถ้าเราไม่พิจารณาโดยแยบคาย หรือว่ารับสารโดยไม่พิจารณาโดย ไม่พิเคราะห์หรือว่าไม่แยบคายแล้วก็จะหลงเชื่อง่ายบางคนนะครับ คิดจะด่าก็ด่าสื่อไปตามอารมณ์โดยไม่ได้พิจารณาคิดจะชมก็ชมโดยไม่พิจารณา เพราะฉะนั้นสื่อทุกวันนี้นะครับโดยเฉพาะเรื่องความเชื่อ ถามว่าความเชื่อนั้นมีความสำคัญต่อคนอย่างไรมีความสำคัญนะครับ ความเชื่อเกิดที่ขึ้นที่จิตใจบางคนเชื่อผิดก็ทำผิดบางคนตายโดยผิดผิดก็มี นะครับบางคนนะฮะ อ่าอย่างผู้ก่อการร้ายเนี่ย เขาก็นึกว่าสิ่งที่เขาทำถูกเขายอมจะฆ่า ตัวตายเลยทีเดียวพลีชีพเลยทีเดียว ซึ่งเป็นเรื่องของมิจฉาทิฏฐิ ถ้าหนักไปกว่านั้นก็คือเรื่องเป็นนิยตมิจฉาทิฏฐิคือมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดอันดิ่ง ซึ่งมีโทษร้ายมากมากกว่าอนันตริยกรรมด้วยซ้ำ นะครับอันนี้เล่ามาถึงตอนนี้ที่ผมจะมาพูดเรื่องพุทธศาสนาในประเทศไทยนี่ก็พวกมีเหตุการณ์ในปัจจุบันเช่น ผู้ที่อ้างตนว่าเป็นพระศรีอริยเมตไตรก็ดี ผู้ที่อ้างตนว่าเป็นสุริยเทพอะไรก็ดี หรือว่าคำสอนที่ว่าสอนให้ฆ่าตัวตายเป็นประการสิ้นทุกข์ก็ดี มีเรื่องหลายเรื่องที่ต้องชี้แจงเข้าลึกไปอีก นะครับเช่นการฆ่าตัวตายนั่น เป็นบางทีก็เป็นเรื่องความเชื่อของผู้ปรารถนาพระโพธิสัตว์ซึ่งก็มีจริงในสมัยก่อนนะครับเรียกว่า สัทธาธิกะโพธิสัตว์คือเน้นด้วยศรัทธาไม่ได้มีปัญญาอย่างลึกหรือว่าความเพียรอะไรเอาความเชื่อนำหน้าแล้วก็ยอมตาย นะครับแต่ว่าในปัจจุบันนี้ต้องละเอียดอ่อนนะครับเพราะว่าเมื่ออ่ะกล่าวถึงว่าพระพุทธศาสนาอยู่ในประเทศไทยในปัจจุบันนี้นะครับ เมื่อมาอยู่ใหม่ๆ พุทธศาสนานับเอาประมาณ กรุงศรีกรุงสุโขทัยกรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์ในปัจจุบันนะครับอายุที่ปรากฏปัจจุบันนี้นะครับนับเหนือไปอย่างนั้นนั้นหลักฐานก็ไม่มีปรากฏนะแต่ก็เชื่อว่าพุทธศาสนามาอยู่ก่อนนี้แล้ว พร้อมๆกับคนไทยก็นับถือเรื่องเทพบ้างเรื่องผีสางบ้าง นะเรื่องอ่านางไม้อะไรต่างๆนานาแต่พุทธศาสนานั้น ก็ยังมั่นคงนะฮะ แต่นี้ ในประเทศไทยของเรานั้น พระก็ เอาเอาปัจจุบันเลยนะที่แบ่งเป็นนิกายสงฆ์ก็แบ่งเป็นสองนิกายนะครับคือปัจจุบันก็มี ธรรมยุตตนิกายนะครับธรรมยุติกานิกาย แล้วก็ มหานิกายนะครับ ธรรมยุติกานิกายนั้นก็เรียกว่า สถาปนาโดย รัชกาลที่สี่ขณะที่ทรงผนวด พระนามว่า พระวชิรญาณนะครับในสมัยราชทรงสถาปนาในรัชกาลที่สามเนี่ย เมื่อรสี่ต่อมาทรงราผนวดแล้วก็ เป็นสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็พระองค์ก็มีพระ ความปรารถนาที่จะให้สังฆมณฑลมีความมั่นคงยิ่งขึ้นซึ่งผมกับผมถือว่าก็เป็นการดีนะครับที่จะได้พัฒนาไม่ได้เป็นความแตกแยกแต่ประการใด ถ้าเพราะว่าจะได้ในส่วนการปกครองก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคประการใดแล้วก็เรียกขนานนามนิกายคณะสงฆ์เดิมนะครับซึ่งคณะเรียกว่าคณะกรุงศรีอยุธยาก็ได้ ว่าเป็นมหานิกายคือจะสังเกตว่าพระสงฆ์มหานิกายนั้นจะมีพระเป็นจำนวนมากกว่า คณะสงฆ์ธรรมยุติกนิกายเพราะว่า คณะสงฆ์มหานิกายนั้นมีมาอยู่เดิม นะครับแล้วก็ธรรมยุติกายก็แยกออกมา ซึ่งก็ถือว่า เป็นประโยชน์ต่อการปกครองนะครับ ถ้ามีความสามัคคีนะครับก็เป็นการตกปกครองไม่ได้เป็นปัจจธรรม ทำเป็นเครื่องเนิ่นช้าในการปกครองแต่ประการใด เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้นะครับว่า พูดถึงในปัจจุบันนะครับที่ ผู้ที่อ้างตนเป็นผู้วิเศษปรากฏมามากมายแล้วก็มีข่าวดังสื่อก็เป็นประการหนึ่งที่กระพือข่าวเรื่องพวกนี้ ซึ่งถ้า ผู้ที่ หูเบานะครับหรือว่าเยาว์ปัญญานะฮะชาวปัญญาอ่อนนะไม่ได้มีพิจารณาเรียกว่าหลับตาเชื่อก็มี คนเรานี่ครับความเชื่อของคนนี่มีมากนะครับ ถ้าสิ่งที่ปกติก็ไม่เชื่อไม่ปกติแต่ว่าบางคนนะฮะท่านได้เคยได้ยินไหมไปกราบหมาห้าขาก็มีนะครับ ไปกราบอ่าอะไรที่พิกงพิการไปก็มีเชื่อวิเศษนี่คือความเชื่อซึ่งถือว่าเป็นอ่าอะไรกว่าวิปริตศรัทธาความเชื่อที่วิกล ซึ่งอย่างนี้นะมีแต่ว่าถ้าปกติแล้วปฏิบัติธรรมไปเห็นผลในปัจจุบัน นะสิ้นกิเลสความสงบแล้ว ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่คนไม่สนใจแต่เมื่ออ้างว่าผู้พิเศษขึ้นมารู้สึกมันตื่นเต้นก็ไปเคารพอะไรต่างๆซึ่ง ถามว่าทิฏฐิประเภทนี้ถ้าติดตัวไปจนกระทั่งเสียชีวิต ความหลงทำให้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนะครับความโลภตายในขณะที่โลภอยากได้เกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกาย ความตายขณะโกรธมีความโมโหเป็นสัตว์นรก หรือว่าตายด้วยความหลงไปเป็นสัตว์เดรัจฉานก่อน ถ้าหลงอย่างนี้แหละครับก็เสียว่าตายไปเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือว่าถ้าสิ้นกิเลส จิตสงบไปพรหมโลกนะฮะจิตดิ่งหรือว่านิ่ง จิตสิ้นกิเลสไปปรินิไปนิพพานพระนิพพาน อันนี้คือหลักที่ ในองค์ประกอบของพระพุทธศาสนานี่ต้องพูดกันอีกนานเลยทีเดียวนะครับผมถึงแบ่งเป็น อี พี อี พี ในขณะที่พูดไปเนี่ยนะครับอาจจะมีอุปสรรคนั่นคือโทรศัพท์เข้ามากระตันหันเพราะผมใช้มือถือในการบันทึก ทำเรียบเรียบง่ายโดยตัวของตัวเองไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรมากในวิดีโอนะครับคือพูดไป ผมก็ถือว่า มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาเริ่มถือว่าพระพุทธศาสนานั้นเป็นบรมสมบัติชิ้นเอกของโลก คนอื่นจะคิดยังไงผมผมก็แล้วแต่ว่าทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในความคิด นานาจิตตังต่างคนต่างคิดต่างจิตต่างใจแต่สำหรับผมนั้นเห็นว่าพระพุทธศาสนานั้นอุบัติขึ้นมาในโลกเนี่ย เป็นบรมสมบัตินะครับเป็นอริยทรัพย์ที่มีค่าที่สุดแต่ว่าน้อยคนจะเห็นถามว่าเป็นไงเป็นอย่างนั้นบางคนจะค้านในใจว่าถ้าของดีทำไมคนถึงนับถือน้อยเห็นค่าน้อย พระพุทธศาสนานั้น ต้องคนที่มีปัญญาถึงจะเห็นว่าให้ประโยชน์มากเอาเพียงก็ว่าศีลศีลห้านะก็จะเป็นข้อต้นขั้นต่ำยังไม่ต้องไปถึงศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด เอาแค่ศีลห้าแค่นั้นนะครับ พระพุทธศาสนาหรือว่าศาสนานั้นเป็นคุณ ชาติเครื่องปกครองใครที่มีศาสนาแล้วเนี่ย ปกครองตัวเองได้ มีพุทธศาสนาในจิตใจนะปกครองตัวเองได้ จะเว้นสิ่งที่ควรเว้นประพฤติสิ่งที่ควรประพฤติ ถึงไม่ต้องรู้กฎหมายอะไรนะครับก็ไม่ต้องไปติดคุกติดตารางไม่ต้องไปเบียดเบียนใคร เพราะอะไรครับมีศาสนาปกครองใจตัวเองแล้วเรียกว่าสร้างที่พึ่งในใจของตัวเองได้แล้ว แต่ถ้าว่าคนที่รู้กฎหมายซึ่ง อาจจะตราโดยคนมีกิเลส แต่พระวินัยหรือว่าศีลเนี่ยพระวินัยพระองค์ทรงบัญญัติโดยสิ้นกิเลสแล้ว แต่กฎหมายอาจจะปกป้องตัวเอง เพื่อไปเบียดเบียนผู้อื่นก็มีเอาง่ายๆเอาเป็นว่าอ่ะ กฎหมายก็ตราด้วยความปรารถนาดีต่อการปกครองนะฮะ แต่ถึงกระนั้นแล้วกฎหมายก็ปกครองแค่กายกับวาจาแค่นั้นห้ามความคิดกันไม่ได้เนี่ย ห้ามพูดอย่างนั้นห้ามทำอย่างนั้น แต่ถึงจะคิดก็อาจจะทำตอนเผลอได้ตอนลับหลังก็ได้แต่ถ้าว่าใครมีศีลแล้วอ่ะ ท่านจะเคยเห็นข่าวนะครับว่า ท่านด็อกเตอร์ติดคุกนะปริญญาโทติดคุกปริญญาตรีติดคุก เพราะไปผิดฆ่าคนนั่นโกงนั่นโกงนี่แต่ว่าตาสีตาสาอยู่มีศีลห้าอยู่บ้านนอกสบายชีวิตเขาสงบร่มรื่นเพราะอะไรเขามีศีลเขาไม่ได้ไปปล้นใครไม่ต้องไปผิดศีลข้อ อ่ะสองอทินนาทานไม่ต้องไปฆ่าใครไม่ต้องไปผิดศีลข้อหนึ่งเขามีศีลปกครองเพราะฉะนั้นศีลนั้นถึงมีค่ามากกว่ากฎหมาย แล้วกฎหมายนี่นะครับก็ไม่ได้สากลนะกฎหมายประเภทประเทศนี้ก็อีกอย่างนึงไปประเทศนี้ก็เหมาะสมกับประเทศก็อีกอย่างนึง ประเทศนี้ก็ประเทศนี้ก็อีกอย่าง แต่ศีลธรรมนะครับเอาง่ายๆแค่ศีลห้าข้อต้นขั้นต่ำทุกคนก็รักชีวิตเว้นแต่การฆ่าสัตว์นะ ใครก็รักชีวิตเราไม่ฆ่าเขาก็มีมิตรไมตรีต่อกันไม่ต้องมีศัตรูต่อกันไม่ต้องก่อเวรต่อกัน อ่ะทรัพย์สมบัติประเทศไหนก็ชอบของตัวเองก็อยากจะรัก นะครับอ่ะมันด้วยเมื่อเมื่อมีศีลข้อนี้แล้วเนี่ย ก็ทำให้ทุกคนอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขไม่ต้องล็อกประตูบ้านยังได้เลยฮะของไม่ต้องหายไม่ต้องมีโจรกรรม นะครับอ่ะคู่รักคนรักใครก็ต้องการเป็นของของตัวเองไม่อยากไปให้เผื่อแผ่กับใครละทุกคนอยากเนี่ยเพราะฉะนั้นคนมีศีลข้อที่สามก็ สัทธาระสันโดษยินดีในคู่ครองของตนในเมียของตนในผัวของตน นี่นะ ความจริงทุกคนก็ต้องการชาติไหนก็ต้องการความจริงไม่ต้องการการโกหกหลอกลวงไม่ต้องการการ คาดเคลื่อนในความในข้อความในการสื่อสาร ใครมีศีลข้อที่สี่นะฮะ ก็จะเว้นโดยเองไม่ต้องมีการบังคับเขาบังคับตัวเองได้แล้วนะเพราะฉะนั้นอ่าศีลข้อที่ห้า ทุกคนก็ต้องการสติปัญญาสิ่งที่พอสติปัญญาทำให้มองอะไรก็ไม่ผิดคิดอะไรก็ไม่พลาดคาดอะไรก็ไม่พลั้งหวังอะไรก็ไม่เหลว เพราะฉะนั้นสติปัญญาถึงสำคัญแต่ทำไมคนถึงชอบกินเหล้า คนที่อ้างตนว่าพระศรีอริยไตรพูดในคลิปทุกท่านไปดูได้เลยว่าไม่มีใครที่ไม่กินเหล้าผมเนี่ยฮะผมไม่เห็นกินเหล้าผมยังสงบสุขได้ มีจริงอะคนรักษาศีลห้าได้ในโลกนี้ยังมีอยู่ บางคนบอกต้องกินเหล้ามันเป็นไปไม่ได้ เอาพูดง่ายๆเลยว่าชาติหมาก็ต้องกินขี้อยู่วันยังค่ำชาติแมลงวันก็ต้องตอมของเหม็นวันยังค่ำคนที่คิดว่าเหล้าดีก็ต้องกินเหล้าอยู่วันยังค่ำแต่คนที่ ว่าไม่ดีคนที่ละเข้าไปบวชได้เขาก็ยังอยู่ได้นี่ครับ อันนี้ผมอาจจะพูดแรงแต่ผมต้องพูดอย่างนี้นะครับว่าอะไรจะได้ถึงพริกถึงขิงเห็นจริงไปเลยนะครับเพราะผมเห็นสื่อในปัจจุบันนี้นะ คนที่อ้างตนเป็นผู้วิเศษ เพราะอะไรสื่อเพราะฉะนั้นนิสัมมะคหนังเสยโยใคร่ครวญก่อนแล้ว จึงเชื่อดีกว่า อย่าหลับตาเชื่อเดี๋ยวเขาจะตราว่าเป็นคนงมงาย คนไร้สติปัญญา เสียทีที่เกิดพระพุทธศาสนาแล้วแต่ว่าไม่คว้า ท่านในโลกนี้นะฮะมีหลายลัทธิหลายศาสนา ผมก็จะไม่ว่าไม่พูดถึง พูดถึงพระพุทธศาสนาเกิดอุบัติร่วมโลกชาวนี้แล้วถือว่ามีลมสมบัติแล้วใครมีสติปัญญาจึงจะเห็นเอง และจะปกครองตัวเองได้เรียกว่าสร้างที่พึ่งให้ตนของตนได้อันนี้สำคัญตรงนี้นะครับ ผมก็พยายามที่จะมากล่าวอย่างนี้เป็น อี พี ไปเรียกว่า พระพุทธศาสนาในประเทศไทย ก็จะกล่าวเป็นเรื่องละเรื่องไปอะไรที่ควรจะพูดก็จะพูด คิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังนะครับถึงได้นำมาพูด ผมก็ถือว่าเป็นการสร้างบุญกิริยวัตถุ สิ่งที่เป็นที่ตั้งแห่งการบำเพ็ญบุญของผมนะฮะเรียกว่าการแสดงธรรม ซึ่งฆราวาสก็ทำได้อันนี้ไม่ใช่ว่าจะเป็นการแสดงเป็นวิทยาทานแล้วกันครับ เป็นความภูมิใจแล้วก็จะเป็นปัญญาบารมีของผมเอง ซึ่งผมเป็นตั้งแต่เป็น สามเณร ผมคิดว่าเราจะต้องสร้างบารมีแล้วก็ได้เขียนในสมุดเลยว่าทานบารมีศีลบารมีเนคขมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมีบารมีสิบนี้แหละ เราจะต้องสร้าง เรียกว่าคนชั่วสร้างอิทธิพลสาธุชนชอบสร้างบารมีเราต้องสร้างความดีไปสร้างบุญกุศลไป ไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีความสงบสุขนะครับก็ยุติไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ